มาอีกแล้วครับพี่น้อง ดีแม็กแต่งซิ่ง เบิ้ลตัดสับระเบิด เครื่องเสียงเต็มลำแบบนี้ ออกรถ 0 บาท งวดผ่อน 8,000 ตลอดสัญญาครับพี่น้อง ถืกๆ ครับ ไปครับ วัยรุ่น พ้อไก่เสมทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงาม ให้พี่น้อง FC ไปจวดสงกรานต์นี่ครับพี่น้อง นะ ไป ออนิวตัวท็อปสุดเครื่อง 2,500 นะ ปี 12 งวดผ่อน 8,000 บาท ตลอดสัญญา ไอ้เสมรับจบที่ 0 บาท โอเคป่ะวัยรุ่น นะ อาชีพใดที่มันซื้อบ่ได้ มาหาไอ้เสม อาชีพใดที่มันออกบ่ได้ ไปออกหม่องอื่นยาก ไอ้เสมรับจบเอง เกษตรกรค้าขาย เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน ขายของตลาดนัด ขายแผงลอย รับเงินสดบ่เดินสเตทเมนต์ คุณสมบัติอย่าติดแบล็คลิสต์ ไอ้เสมจับ ไอ้เสมรับจบที่ 0 บาท กรีดยุงกรีดยาง ค่าคุ้มค่าขาย มา เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย จัดให้เบิดละ กูจัดให้เบิด 0 บาท ไม่ 120,000 นะ โป๊ด ปฏิโท ตติถัง กะละมังคุแตกนะ เครื่องเสียงเต็มลำ และที่เด็ด ที่เด็ดข้างหลัง ข้างหลัง โอ้ย ขออนุญาตเบิ้ลจากหน่อยนึงเด้อหลวงพ่อเด้อ โอ้โห แจ๋ววะ ถืกใจบ่วัยรุ่น รับจบ 0 บาท นะ แต่งเต็มแบบซี่ งวดผ่อน 8,000 บาทครับพี่น้อง ส่งฟรีทั่วไทยครับผม แม็กยางเบิกใหม่ บ่ให้เสียตังค์หรอก ฟรีจองครับ บัตรประชาชนใบเดียวรับรถครับพี่น้อง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เครื่องเดิม รีแมปกล่องท่อซิ่ง หน้าเดิมคัน โอ้โห สะเดิดอีกแล้ว สะเดิดอีกแล้ว วัยรุ่น วัยรุ่น เอา 499,000 บาท ดาวน์ 0 บาท งวดผ่อน 8,900 ตลอดสัญญา แคปหน้าจอนี่มา สั่งจองผ่านออนไลน์ รับส่วนลด 20,000 พี่น้องกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้ไอ้เสม ไอ้เสมให้ค่าขนม 5,000 ผู้ใดเข้ามาร่วมสนุกใต้คลิปนะ พิมพ์คำว่าแจ๋ว เดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้อง แจ๋วบ่ แจ๋วบ่ แจ๋ว